ตอนนี้พี่ยมอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยครับพี่ยมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเก่งครับ
โอเคพี่ยมมาว่าถึงเรื่องนี้ผู้โดยสารเล่าให้ฟังอยากฟังมากกระสือที่กัมพูชามันเป็นยังไงเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยสิครับพี่
ครับผม อ่า ผมเพิ่งอ่าได้เรื่องเนี้ยมาจากผู้โดยสารสดๆจากไปส่งบางกะปิเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อเหรอ
ครับผม
ครับ
อ่าเป็นคนกัมพูชาเด็กหนุ่มนะอายุยี่สิบสองปี
อืม อืม
น้องเขาชื่อหลง
เออ
และพอดีเนี่ย กำลังฟังคุณเก่ง
ครับ
ในนั้นผมก็เลยถามว่าเคยเจอผีไหมอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
นะครับผม เขาบอกว่าเขาเคยเจอครั้งหนึ่งตอนอายุสิบขวบ
อืม
เขาบอกพี่มันน่ากลัวมาก
ครับ
ผมพูดเดี๋ยวพี่ไม่เชื่อผมแน่นอน
อืม
เขาบอกแต่เป็นครั้งเดียวครั้งแรกเลย
อืม
เออเออไหนไหนไหน ลองเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
ครับ อืม
คือบ้านเขาเนี่ยอยู่ฝั่งอารันใช่ไหมฮะตรงอารันไปปอยเปตเลยไป
ครับ อืม
ฝั่งนู้นเขาเรียกอะไรเป็ดเป็ด
อืมฮึ
ผมก็ฟังไม่ถนัดนะผมก็ถามย้ำทีว่าอะไรนะสถานที่ตั้งสมมุติว่าประเทศประเทศเราเนี่ยเขาเรียกว่าอารันใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ปอยเปตใช่ไหมแล้วฝั่งคุณบ้านคุณน่ะตรงนู้นน่ะเขาเรียกอะไรเขาบอกว่าเป็ดเป็ด
อ่า อ่า เป็ดเป็ด
เออ
เออผมโอ้โหก็ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเราไม่เก็ตเหมือนกันเนาะเออ
เออผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันสถานที่เอาเป็นว่า
เออ
ลักษณะบ้านของเขาเนี่ย ก็มันจะอยู่ห่างกันบ้านคนมีแทบไม่มี
อืม
ฮะก็จะมีติดลำธารมีคลองแล้วก็มีอ่า
อืม
กอไผ่
อืม
นะครับกอไผ่นี่กว่าจะรู้กันได้ว่าเป็นกอไผ่นี่ผมก็ใช้เวลานานอยู่นะ
อืม
ก็โอเคลักษณะบ้านของเขานะเป็นบ้านที่ว่าเป็นป่าทั้งหมดเลย
ครับ
แต่แถวบ้านเขาเนี่ยจะอยู่ห่างกันมาก
อืม
แต่จะมีความล่ำลือกันเขาเรียกว่า กระสือ กระสือเนี่ยในประเทศไทยเรียกว่ากระสือแต่ประเทศเขาเนี่ย เขาเรียกว่าอาบ
อาบ
อาบ
อ่าฮะ
เออ ผมก็เออเออนี่เป็นไง
ครับ
ก็ปรากฏวันนั้นน่ะเขาอายุประมาณสักสิบขวบ
อืมฮึ อืม
เขาจำความได้อย่างชัดเจน
ครับ อืม
ประมาณตีสองเนี่ย
อืมฮึ
เขาปวดท้องฉี่
ครับ
ตามภาษาเด็กเนี่ย
เออ
ก็ลงมาฉี่ข้างล่าง
อือฮึ
เขาไม่ฉี่บนบ้านอยู่แล้ว
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เขาตี
อืม
นะครับเขาก็ลงมา ทีนี้เนี่ย ไอ้ตรงนั้นน่ะมันเป็นเล้าไก่
อือฮึ
เขาก็ไปฉี่ใกล้ๆเล้าไก่เขา
ครับ
ขณะเขายืนฉี่อยู่ฟุบเนี่ยเขาเห็นเป็นร่างเงา
อืม
ตะคุ่มตะคุ่มอยู่ก่อน
ครับ
ไอ้ความเป็นเด็กของเขา
อือฮึ
ก็เลยอยากเดินเข้าไปดูใกล้ๆว่ามันคืออะไร
อืม
จังหวะที่เขาเดินเข้าไปประมาณสักสิบเก้าได้
ครับ
ไอ้ร่างนั้นน่ะที่เขาเห็นน่ะนะ
อือฮึ อืมอืม
มันมีแค่หัว
ฮะอืม
มีแค่หัว
ครับ
แล้วก็หันหน้ามา ทางเขาพอดีเลย
อือฮึ
ปากเนี่ยยังกัดคอไก่อยู่เลย
ครับ
พอหันมาปุ๊บเนี่ยเขายืนนิ่งอยู่เนี่ย
อืม
เหมือนกับว่า กระสือตัวเนี้ย
อือฮึ
คือยังไม่เห็นเขา
อืม
ก็หันหน้ากลับไป
ครับ
แล้วก็สะบัดไก่กึบกับกึบกับกึบกับ
อ๋อ
ขณะที่สะบัดไก่อยู่เนี่ย
ครับ
ทำให้เขาเห็นเนี่ยลำไส้
อืม
เหมือนกับหนังไทยเราเลยครับ
อือฮึ
เขาบอกอันนี้จริงๆผมเห็นไส้
อา
แล้วก็แสงตรงลำไส้เขาอ่ะเป็นสีเขียวพี่
ครับ
ตอนนั้นผมกลัวมากเลย
อือฮึ
แต่ผมก็ยืนอยู่นิ่งๆ
อืม
ผมยืนอยู่ประมาณสี่สิบวินาที
โอ้โฮนานเลยนะอา
มองเห็นอาการเขากิน
ครับ
พอผมขยับ ตัวปุ๊บจะขึ้นบ้าน ไอ้ผีกระสือตัวนี้ก็หันหน้ามองผม
อ๋อ
มองเขาเนี่ยด้วยตาสีแดงแล้วก็ตอนเนี้ยไก่ที่อยู่ในปากอ่ะ
ครับ
ไม่มีแล้ว
อืม
แต่มีเลือดติดที่ฟันเห็นฟันอย่างชัดเจน
ครับ
ดวงตาสีแดง มองเขาเหมือนกับจะพุ่งเข้ามาหาเขา
อืมๆ
ที่ความเป็นเด็กนะครับ
ครับ
กลัว
อะฮะ
ก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปบนบ้าน
ครับ
นะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าร่องรอยของกระสือตัวเนี้ย หายไปยังไงเป็นไปยังไง
อืมอืมๆนะฮะอ๋อ
เป็นแล้วผมก็ถามเขาว่าไอ้กระสือตัวเนี้ย
ครับ
มันมีลักษณะไงผมอยากให้คุณวาดให้ผมดูหน่อย
อืม
เขาบอกหน้าตาสวย
หน้าตาสวยด้วยอา
หน้าตาสวยด้วยเป็นกระสือหน้าตาสวย
ครับ อืม
บอก โอ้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 เขาก็ พอเสร็จปุ๊บเขาก็เช้าเนี่ยก็บอกแม่ฟังว่าแม่
อืม
ผมเห็นอย่างเงี้ย
ครับ
ผมเห็นกระสือเห็นแต่เขาเรียกอาบนะครับนะ
อืม
อืม แม่ก็บอกว่าเออกระสือตัวเนี้ย
ครับ
หลายคนรู้จักเขาพยายามจะจับมันแล้ว
อืม
แต่จับมันยังไม่ได้เพราะว่า เอ่อที่แถวฝั่งกัมพูชาเขาเรียกว่าครูแต่บ้านเราเรียกว่าหมอผี
ครับ อืม
มีครูหลายครูสามครูแล้วไม่สามารถจับเขาได้แล้วก็เอาเขาอยู่
อือฮึ ครับ
เพราะมันแรงมาก
อ๋อ
เออมันแรงมาก
อะฮะ
กินแม้กระทั่งลูกวัว
โอ้โฮ ครับ
เขาบอกกินกระทั่งลูกวัว
อืมๆ
จนต้องไปเชิญครูจากบ้านอื่นมาหรือหมอผีจากบ้านอื่นมา
ครับ อืม ๆ
ก็เหมือนกับมาต่างจังหวัดเนี่ย
ครับ
มา
อะฮะ
อ้าวแล้ววิธีวิธีทำยังไงอ่ะ
เออ ๆนั่นน่ะสิ
เหมือน เหมือนเหมือนคนไทยไหมที่พอมันออกจากร่างไปแล้วก็จับหัวจับให้มันแบบกลับหัวกลับหางอย่างเงี้ย
อืมๆ
แล้วมันเข้าร่างไม่ได้มันก็ตายแต่ถ้าเป็นคนไทยมันก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
ตามที่เราดูหนัง
อืม
เขาบอกว่า ครูเนี่ย ก็มาอยู่แล้วก็รู้แล้วใช่ไหมว่าบ้านหลังเนี้ย เขาจับเขารู้แล้วว่าคนเนี้ยเป็นกระสือ
อืม
ก็รอให้มันออกจากร่างไปก่อน
ครับ
ทำผ้าเหมือนก็ไม่รู้
อืม
วันนั้นหมอเนี่ยก็ซุ่มอยู่ใต้ถุนบ้าน
ครับ
แล้วก็รอให้มันออกจากร่างไป
เออ
แล้วก็ขึ้นไปบนบ้าน
ครับ
แล้วก็ บริกรรมคาถา
อืม
พอบริกรรมคาถาเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เหมือนกับจะจับเขาเนี่ย ผิดหัวผิดหางเหมือนกัน
อ๋อ เหรอ อืม
เออตามแบบไทยเหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่พอจับหัวจับหางมันได้ปุ๊บเนี่ยจับเท้ามันบิดกลับไปอีกคนละข้างหนึ่งเนี่ย
อะฮะ
ไอ้ที่มันออกจากร่างไปทั้งหัวเลยเนี่ย
อืม
มันกลับเข้ามาครับ
ครับ
เขาบอกว่ามันกลับเข้ามา
อืม
แล้วก็ต่อสู้กับครู
โอ้โฮ คือต่อสู้ในลักษณะที่เขาบอกว่า ว่า คือต่อสู้ในลักษณะที่ยังเป็นกระสืออยู่ หรือว่าเอากลับเข้าไปในร่างแล้ว
ใช่ใช่เป็นเป็นเป็นไส้อยู่
อ๋อ เหรอ
แต่ใช้เวท
อ๋อ อืม
เป็นทางเวท
ครับ
จนกระสือเนี่ยยอมแพ้แล้ว
อืม
เมื่อกระสือยอมแพ้แล้วเนี่ยครูก็ยอมให้มันเอาหัวเนี่ยเข้าไปเอาหัวเนี่ยเข้าไปในร่าง
ครับ
เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยไอ้ร่างวิญญาณที่เป็นกระสือเนี่ย
อืม ๆ
ครูก็เอาออก เหมือนกับว่าถอน ถอนวิญญาณออก
อืม
กระสือเนี่ยออกจากร่างผู้หญิงคนนี้
ครับ
แล้วไอ้ร่างวิญญาณของกระสือองค์เนี่ย
อือฮึ
มันก็ไม่ยอมมันด้วยความโกรธก็ต่อสู้กับครูนี่อีก
ครับ
จนเขาเรียกว่าอะไรกันลอหรือกันลาอะไรเนี่ยนะฮะ
อะฮะ
มันมันเป็นผมเรียกเอาผมผมอธิบายนะครับน่าจะเป็นหม้อดินแล้วกันอ่ะ
ครับ
กำลังจะใส่หม้อดินเนี่ย
อืม
หม้อยังแตกครับ
โอ้โฮ
แรงมาก ชาวชาวบ้านเนี่ย ก็ไปอยู่ข้างล่างครับก็คือไม่กล้าขึ้นไปข้างบนนะฮะได้แต่ฟังเสียงการต่อสู้
อืมๆ ครับ
หม้อแตกเขา ครูนี่ก็จับหม้อมาเปลี่ยนใหม่อีก
อืม
คือพยายามจะเอาใส่ หม้อให้ได้
ครับ
แต่ในที่สุดเขาก็ทำใส่หม้อเหมือนกันครับ
อ๋อ
ก็จับร่างนี้ได้
อะฮะ อะฮะ
แล้วผมก็ถามก็ต่อว่าตกลงกระสือสาวคนเนี้ย
ครับ
ที่กลายเป็นคนเนี่ย
เออ
ตายไหม
เออ ๆ
เขาบอกว่า ไม่ตาย
ไม่อืม
ไม่ตาย
อืม
แต่ ถูกขับไล่ไม่ให้อยู่ในบ้านหมู่บ้านนี้อีกต่อไป
ครับ
เพราะว่าในหมู่บ้านเนี่ย
อืม
เขาบอกว่ามีกระสือมีปอบเนี่ยเยอะมาก
อือฮึ
เพราะผู้หญิงคนนี้จะเป็นร่างผ่านของผีอาบต่อไปคือผีกระสือต่อต่อไป
อืมอืมอืม
เข้ามาได้เพราะฉะนั้นเขาจึง ขับไล่ออกจากหมู่บ้านไป
ครับ
อ่า นี่คือเรื่องราวที่ผมได้ฟังมาสดๆแล้วก็ไม่ได้เรียบเรียง
อ๋อ อ่าฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> เห็นมันมันอ่าครับผม
ครับผมนะก็ถือว่าเป็น
ครับครับครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังว่า เฮ้ยผีกระสือไทยกับผีกระสือฝั่งกัมพูชาเนี่ย
อืม
มันมันมีจริงนะ
ครับ
แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ เห็นเนี่ย
อืมฮึ
แต่เขาเนี่ยยืนยันการันตีกับผมได้ว่า ครั้งหนึ่งในชีวิต
ครับ
เห็นชัดๆ
อืม นะฮะก็ก็เป็นเรื่องที่ผมเชื่อครับว่า มันเป็นที่ถูกพูดถึงเฉพาะในในในย่านอาเซียนของเรานะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับเอ่อเราไม่เคยได้ยิน อ่าอย่างเช่นเนี่ยที่ที่ติดติดกับบ้านเราอย่างนี้นะพี่พี่พี่ยมนะอ่าบ้านเรามีกระสือ
ครับ
อ่ากัมพูชามีกระสือลาวมีกระสือครับเวียดนามมีกระสือมาเลเซียมีกระสือนะอ่าอินโดอาจจะมีบ้างนิดนิดหน่อยหน่อยๆอะไรแบบเนี้ยพม่าเราไม่เคยได้ยินเรื่องผีกระสือพม่านะ
อืม อืม
แปลกปะ
อ่า
เราไม่เคยได้ยินเลยนะ ว่า
เออแต่ทำไมเขาเรียกว่าอาบผมก็ไม่เข้าใจนะ
เออจริงๆแล้วเนี่ยมันเขาจะอ่านว่าเอิบหรือว่าจะอ่านในภาษาพม่าว่า
เออเหรอ อ๋อ
เราเรียกว่าอาบก็ได้ครับนะฮะ
เออเออ
นะฮะ ก็อย่างอย่างอ่าสปปลาวก็เรียกกระสือ นะฮะกระสือเลยเหมือนบ้านเราเลยเวียดนามเรียกมาลาย
อืม
นะฮะ
อื
นะครับส่วนทางมาเลเซียก็จะมีเรียกเหมือนกัน
มครับ
นะครับก็จะเรียกว่า อ่าปีนังการันหรือว่าจะเรียกเต็มๆก็คือฮันตูปีนังการันนะฮะเป็นภาษามาลายู
อืม
ส่วนอินโดนีเซียตะกี้นะฮะอินโดเนี่ยก็จะมีการเรียกว่านะครับ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะอินที่อินโดต้องขึ้นไปอีกฮะต้องขึ้นไปอีกเรียกว่าเลอักใช่ไหม อ่าใช่อินโดก็จะเรียกว่าเลอัก
เออก็ก็มีชื่อเรียกแปลกๆกันออกไป
ใช่แต่รูปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับนะฮะ
ครับ
ลักษณะของการพบเห็นเนี่ยเหมือนกันหมด ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าถ้าถ้าเราเราได้ได้ยินได้ฟังมาถึงเรื่องราว
เออ
ของภาพจำของกระสือที่ที่เราได้เห็นนะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับสมัยก่อนเนี่ยทุกคนจะเคยได้ยินได้ฟังมาคือคนเฒ่าคนแก่ที่เล่ามาเนี่ยเขาบอกผมแบบนี้นะผมเคยได้ยินอากงอาม่าเล่านะของเพื่อนเนี่ยบอกเอ้ยกระสือเนี่ยมันไม่ได้เป็นภาพอย่างที่ทุกคนเห็นนะมันจะเป็นแค่ดวงไฟธรรมดาปกติเองนะฮะ
อ่า
จนตอนนั้นเราก็มีเอ๊ะเราทำไมเราถึงถึงไปจำภาพกระสือนะครับที่ที่เราเห็นว่ามีหัวมีไส้ได้แล้วสุดท้ายมันก็ไปถูกสืบค้นมาลักษณะแบบนี้นะครูฟังพี่ยมก็คือมันมันถูก
อ่า อ่ะ
เอ่อ ถูกเขาเรียกว่า เอาออกมาให้เห็นเป็นภาพจำลักษณะแบบนี้ก็คือจากเรื่องราวของกระสือสาวนะจากภาพวาดของคุณทวี
อืม
วิษณุกรนะครับ ได้มีการ
ครับครับ
ใช้จินจินตนาการของตัวเองขึ้นมาเนี่ย แล้วก็มีการแต่งเติมขึ้นมาจนเป็นภาพที่เราถูกจำขึ้นมาในปัจจุบันแบบนี้แหละฮะ นะครับ นะแต่เมืองนอกก็มีลักษณะแหล่งหนึ่งที่ที่เราเห็นเหมือนกันก็อ่าถ้าอย่างเป็นที่อ่ามาเลเซียเนี่ยครับนะผีกระสือมาลายูเนี่ยเขาเรียกกันเนี่ยฮันตู ฮันตูปีนังกาลันเนี่ยนะครับก็จะเป็นภาพคล้ายๆลักษณะเหมือนกับอ่ากระสือบ้านเรานะครับก็มีหัวมีไส้เหมือนกัน
อืมมีหัวมีไส้เนาะ
ใช่ใช่
ครับ อย่างนี้ก็แสดงว่าตามความเชื่อแล้วเนี่ย
นะครับ อืม
กระสือที่เห็นกันหลายประเทศเนี่ยก็แสดงว่า ค่อนข้างเชื่อว่ามีจริงเนาะ
ก็ก็เป็นเป็นเป็นความเชื่อที่ที่เขาค่อนข้างว่ามีจริงนะครับนะมันก็เกิดมาจากคล้ายๆเหมือนกับว่าคนมีคุณไสยมีอะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วก็
อืม
ไสยคุณมนต์ดำอะไรพวกเนี้ยนะครับเข้าตัวทำผิดข้ออะไรแบบเนี้ยนะก็เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมานะฮะ
ครับ แต่อย่างน้องหลงเมื่อกี้เนี่ยเขาเขาการันตีและยืนยันแล้วว่ามันมีหัวมีไส้
อืม
หน้าตามีเขี้ยว
ครับ นะฮะ
ผมพยายามจะหา detail รายละเอียดของของกระสือให้มากที่สุด
อืม
เขาก็พยายามจะอธิบาย ให้ได้มากที่สุด
ครับนะฮะ
ก็แสดงว่ามีหัวมีไส้
อืม
ลักษณะผมยาว
ครับ นะฮะ
อืมแสงแสงแสงดวงไฟสีเขียว
โอ้ อืมนะฮะ
อืม
นะครับโอเคได้นั่นก็คือประมาณหนึ่งแล้วกันพี่ยมเนาะกับเรื่องราวที่ได้ยินได้ฟังมามาปิดท้ายให้เราคืนนี้ขอบพระคุณมากพี่ยม
ครับ ครับผม